สวัสดีทุกคนด้วยครับผมวันนี้เรามาอยู่กันใน Jurassic World The Game กันอีกครั้งแล้วนะผม ว้าว โอเคครับผมวันนี้เราก็กลับมาพบกันที่เกาะของพี่กันอีกเช่นเคยครับผมทุกคนมาครับผมทุกคนวันนี้เรามีตัวไฮบริดนะผมขึ้น level max มาให้ดูกันนะผมตัวที่ขึ้น level max ในวันนี้นั่นก็คือเจ้า Metrialong นั่นเองนะผมว้าวดีเลยครับผม โอ้โห ดูโอ้โห โอ้โหสีทำไมแป๊ดจังอะลูกโอ้โห ดูดิครับผม เออว่ามันคล้ายๆพวกทูดอนนะฮะผมทุกคนโหตัวนี้เป็นไอตัวจระเข้นะผมผสมกับ เกวียนลองปะไอตัวอืมตัว common เลยครับผมทุกคนและผสมออกมาเป็นไฮบริด super rare ครับผมทุกคนวู้ ดูดิสีสันสวยสดงดงามไหม สีสันสวยสดงดงามแบบจัดๆครับผมนี่แทบจะจำหน้าค่าตาลางแรก <laughs> ทำไม่ได้เลยนะเอาจริงๆไปไปกินอาหารเด้อลูกปึ๊บ ยืนนานเดี๋ยวหิวปึ๊บมาแล้วกระโดดเข้ากรงโอ้ตัวเล็กอยู่นะฮะผมเข้ากรงได้ ปึ๊บโอเคกินอิ่มนอนหลับอ๋อ เป็นไงอ่ะมันตัวเล็กน่ารักดีว่ะทุกคน เออว่ะดูหาง <laughs> หางโคตรสวยเลยครับผมหางแปลกๆมากเลยเหมือนยังกระปาใช่ไหมโอเคทุกคนอาจจะจำหน้าค่าตาของมันไม่ได้แล้วนะผมมาดูร่างแรกกันเลยดีกว่าร่างแรกนะครับผมนี่ครับผมเจ้า Metrialong นะฮะหน้าตาแบบนี้เลยครับผมเป็นพันธุ์ตุ๊กกี้ผสมกับไดโนเสาร์นะผมออกมาได้อย่างนี้เลยฮะ โอ้โหเป็นไง ดูสีข้างๆตัวครับผมสีเนี่ยจะออกจระเข้หน่อยนะครับผม ดูตรงแบบคล้ายๆจระเข้อยู่นะสีข้างๆตัวครับผม หน้าตาก็ประมาณนี้เลยพอร่างที่สองนะครับผมร่างที่สองเนี่ยสีเนี่ยจะมีสีฟ้าออกมาครับผมฟ้าออกมาแล้วก็ม่วงหน่อยเนาะซึ่ง เริ่มครับผมเริ่มจะมีสีสันครับผมสังเกตช่วงขากับช่วงมือนะทุกคนเริ่มมีสีม่วงเข้ามาเยอะขึ้นเลยครับผมสำหรับร่างสองนี้นะพอร่างที่สามครับผมร่างที่สามเนี่ย เริ่มแล้วสีเริ่มขึ้นครับผมดูตรงข้างๆตัวนะผมพี่ซูมสุดได้เท่านี้เนาะเห็นไหมช่วงลายนะผมช่วงหลังอ่ามันจะมีสีแบบออกม่วงม่วงแบบม่วงสว่างครับผมม่วงแบบบานเย็นอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ม่วงบานเย็นก็มาแล้วก็ข้างหลังนะผมจะมีสีสันขึ้นมาครับผมช่วงหัวด้วยเห็นไหม เริ่มมีความแตกต่างของสีครับผมเดี๋ยวนะหางช่วงแรกๆยังไม่มีอะไรครับผมยังเป็นแบบนี้อยู่ครับผมหางจระเข้นะฮะพอร่าง max ครับผมร่าง max เนี่ยสังเกตนะผมว่า ตรงช่วงข้างหลังเนี่ยมันจะมีแบบเหมือนกระดูกเงี่ยงขึ้นมาเยอะขึ้นมากเลยครับผมแล้วก็ช่วงบนหัวนะผมอ่าจะมีโหนกหัวขึ้นมาแบบสูงขึ้นนะเหมือนอุลตร้าแมนครับผม <laughs> ซึ่งเนี่ยเห็นไหมร่างปกติมันอาจจะ ทู่ๆครับผมเห็นไหมมันจะไม่มีแหลมๆขึ้นมานะผมตรงโหนกหัวมันนะแล้วก็ช่วงข้างหลังเนี่ยจะไม่มีกระดูกครับผมแต่พอร่างแม็กปุ๊บนะผมโหนกหัวขึ้นมานะผมมีกระดูกแล้วก็ไม่พูดถึงไม่ได้เลยครับผมช่วงหางเขานะฮะเห็นไหม ช่วงหางเขาจะเป็นแบบนี้เลยนะผมพี่มองยังไงดีมันติดไอ้นี่ว่ะ ติดช่องแบบนี้นี่นี่นี่ดูข้างหลังแบบนี้ครับผม ถ้าเกิดร่างปกติครับผมร่างปกติหนึ่ง สอง สามเนี่ยจะเหมือนกันหมดเนาะเห็นไหม หางมันจะเหมือนตุ๊กเข้อยู่ครับผมแต่พอเนี่ยร่างแม็กครับผมหางเป็นแบบเหมือนปลานกยุงอ่ะจริงๆ <laughs> โอ้เออมันเหมือนจริงๆนะทุกคนตูไม่ได้คิดไปเองใช่ไหมโอ้โหหางยังกับปลานกยุงครับผมทุกคนโอ้เป็นไง สีสันสวยสดงดงามครับผมสีที่ จี๊ดใจเลยครับผมเจ้าตัวนี้มันเป็นตัวฟิลที่กำลังจะไปแลกตัวด้วยนะผมพี่เลยจับมันขึ้น level max ก่อนเนาะโอเคครับผมทุกคนมาดูค่าพลังกันครับผมเลือดเนี่ยอยู่ที่ สองพันห้าร้อยสอง นะผม damage อยู่ที่ เก้าร้อยห้าสิบหก ทำเงินอยู่ที่ หกหมื่นหกพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด ต่อ สามสิบ นาที ฮะ สามสิบ นาทีเหรอ มันไม่ใช่ชั่วโมงนะครับผม สามสิบ เอ็ม เนี่ยก็คือนาทีนะฮะผมทุกคนและโอเคครับผมวันนี้ Max Level Congratulation กันไปครับผมวู้ฮู้ ใครอยากดูตัวฟิลตัวอะไรนะผมไปดูได้ที่ อ่าพิมพ์ไปนะผม Jurassic World The Game แล้วก็ฟิลไฮบริดเจ้าตัวนี้ชื่อเจ้าตัวนี้น่าจะขึ้นมานะครับผมทุกคนโอเค มาครับผมแล้ววันนี้ครับผม ต้องบอกว่าพี่มาดูแพ็คแล้ว เล่นไม่ได้ครับผมมันให้ใช้กินเนื้อสามตัวนะแล้วให้ใช้การ์ดสามใบซึ่งถ้าพี่ไม่ได้มีเหตุจำเป็นที่ต้องใช้ เจ ดับเบิลยู ทุกคนดูตัวที่ได้นะซองนี้นะ เห็นไหมมันมันไม่จำเป็นเลยเว้ยมันไม่จำเป็นต้องเล่นแพ็คนี้เลยเพราะมันให้ใช้กินเนื้อไปชนกับอะไรรู้ไหมครึ่งบกครึ่งน้ำ จะบ้าเหรอโอ้โห ดูเคยตีไปแล้วทุกคนไปย้อนดูคลิปเก่าได้ครับผมไอ้ที่กินเนื้อนะผมคลิปกินเนื้อ วี เอส ครึ่งบกครึ่งน้ำนะผมและจะรู้ว่าแพ็คนี้แม่งโคตรเหลี่ยมครับผมและดูตัวดิ โอ้โห ค่าพลังคือไปไหนก็ไม่รู้แล้วให้ใช้กินเนื้อต่อให้ปลุกพี่อินโดแรปเตอร์ขึ้นมานะผมทั้งสองตัวเนี่ยยังไม่รู้เลยจะเอาลงได้หรือเปล่าครับผม ไปปล่อยมันไปครับผมงั้นวันนี้ พี วี พี ดีกว่าครับผมเดี๋ยวพี่จัดให้สองแมตช์เลยครับผมเอาลงสองรอบเลยมาถ้าพร้อมแล้วจัดดีครับผม เอาล่ะผมพี่จัดไฮบริดมาสามตัวเลยนะผมมาทุกคนถ้าพร้อมแล้วจัดดีครับผม ซึ่งต้องบอกว่าค่าพลัง Metrialong นี่ก็ถือว่าสูงอยู่นะถือว่าสูงครับผมสูงกว่าตัวกลางอีกอะ ตัวกลางพี่ก็รีวิวไปแล้วครับผมกินพืชและโอ้โห โอ้โห อะไรครับเนี่ยผมใช้การ์ดเบาๆเอง โอ้โหตู้ใช้การ์ดเบาๆครับผมพวกจัด ลด damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับผมลด damage เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์และเปิด berserk ด้วย เอ้ยแต่มันไม่มีปัญหาหรอกถ้าพี่ใช้ตัวเนี้ยเพราะว่าตัวนี้มันห้ามใช้การ์ดถ้าตัวนี้ตบได้นะมันจะไม่มีปัญหาเลยแต่แต่เสี่ยงที่จะตุยก่อนตัวว่าแล้วไง เสี่ยงที่จะตุยก่อนครับผม มันลงมาแล้วว่าอินโดมินัสเร็กโอ้โห damage ไปอยู่ที่พันเจ็ดครับผมเราปิดไม่ให้ใช้การ์ดครับผม damage จะเยอะไปไหนฮะตอนนี้ โอ้โห พี่เขาเก็บชาร์จอีกโอ้ย เอาไงดีวะ โอ้ดีนะเขาไม่ตี เดี๋ยวนะ เออเพิ่ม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 จากที่คำนวณ โอ้ชิปแล้วยังไงก็ต้องส่งครับผมส่งแต้มไปก่อน ถ้า Metrialong ขึ้นมาตบก็ได้แล้วนะจริงๆโอ้โหแต่เขาเก็บห้าแล้ววะเขาเก็บห้าแล้ววะ อุ้ยเขาคำนวณดีเลยอันนี้พูดแล้วตบด้วยสี่ด้วย เรียบร้อยครับผมโอ้โหเก็บหนึ่ง มาครับผมโอพีโคมิมัสมาแล้วล็อกไม่ให้เปลี่ยนตัวครับผม หนาวเลยตูตูบอกเลยตอนนี้ตูหนาวละ อืม ตบสวนไปเลยไหม ตบสวนไปเลยก็ได้วะ มาอินโดมินัสเล็ก แข็งแกร่งนักเหลือแกไปนอนบักเลี้ยวไม่ได้ปาบี้ ลืมไปว่ามันเหลือแต้มหนึ่งโอ้ย โอ้โหเตะไม่เข้าครับผม เรียบร้อย <laughs> ลืมได้ไงว่าเขา มีอยู่แต้มหนึ่งเนี่ยปามี่ลืมได้ไงก่อน โอ้ชิปแล้วแพ้แพ้แน่นอนไปนอนของจริงครับผมมาก็มีสิทธิ์สามต่อหนึ่งเหรอวะก็มีสิทธิ์ได้เก็บสามครับผมทุกคนโอเคสเตโกเซราทอป เราน่าจะใช้การ์ดกันมาบ้างเนาะ ขอให้เขาตบเถอะจริงๆเราจะทนุถนอมการ์ดเขาออก ถ้าเขาเก็บแปดขึ้นมาล่ะ ถ้าเขาเก็บแปดก็ชิปเลยนะทุกคน แต่พี่ว่าไม่ตายพี่ว่าไม่ตาย ชิปแล้วไม่ตายก็บ้า <laughs> โอ้คำนวณโคตรดีเลยคนนี้ โอ้โหโต หมาแล้วควิดบับ ปึ๊บโอ้ยเจ็บครับผมถือว่าเจ็บอยู่ ไม่เข้าว่ะพี่ว่าไม่เข้าว่ะ เรียบร้อยโอเคเข้าเว้ยวู้ มาแล้วครับผมบาลาโซล่ามาแล้ว โอ้ยต้องสะกิดการ์ดเขานะถ้าเขาเก็บแปดอีกนี้พี่แย่เลยนะ ชิปแล้วแล้วมีสิทธิ์ที่เขาจะเก็บแปดด้วยนะ ถ้าพี่กันไว้เลยถ้าพี่ตีไปเลยไม่เข้าหรอก โอ้กันสองถ้าพี่ตีไปเลยเมื่อกี้พี่แพ้แล้วนะเอาจริงๆแพ้เลยครับผม ตอนนี้เขาเป็นต่อมากเลยเพราะเขาแบบมีสามตัวครบอะแล้วเรา Metrialong ตัวเดียวเลยอะ โอ้โหคิดยากดิเขามีการ์ดกัน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ น่ะทุกคน ตอนนี้เขาเป็นต่อพี่มากเลยพี่ทำอะไรไม่ได้เลยอะ ยังไงก็ต้องตีแล้วฮะทุกคนตอนเนี้ยตอนเนี้ยคือถ้าพี่ยังกันต่อนะพี่แพ้แน่ครับผม ต้องตีแล้วอะ เรียบร้อยแพ้ครับผมตีก็แพ้ไม่ตีก็แพ้ โอ้โหเรียบร้อยเลยครับผมเห็นไหมถึงพี่ไม่ตีเขามีแปดพี่ก็แพ้ครับผมพี่คำนวณแล้วเมื่อกี้ถ้าพี่กันห้าพี่ก็ยังแพ้ฮะ โอ้โห สุดยอดเลยฮะ ถือว่ามาดีมากครับผมคนนี้โอเคแล้วเขามีการ์ดที่ตึงมือมาก โอ้โหยอมเลยรอบนี้โอ้โหเรียบร้อยครับผมทำดีแล้วลูกพ่อโอเคครับแพ้ไปครับผมโอ้ไม่คิดว่าตัวจะ <laughs> ตัวแพ้ใน พี วี พี หายากนะเนี่ยทุกคนมารอบสองครับผม สองรอบฮะโอ้โหนอนเลยอะเดี๋ยวพี่ลองรีตัวกลับมา ใช้เงินเขียวอยู่ที่สองร้อยสี่ครับผมทุกคนโอเค พี่ก็ไม่อยากใช้การ์ดตึงนะเอาจริงๆ คือถ้าใช้การ์ดตึงเกินไปมันก็ยังไงอยู่ใช่ไหมล่ะ เอาวะทุกคนเอาแบบธรรมดาพอครับผมพี่ไม่อยากไปเล่นการ์ดแบบสูงๆเนาะโอเคมาถ้าพร้อมแล้วจัดดีครับผม ไอ้การ์ดแบบว่าหนักๆแบบพวกเนี้ยเอาไว้เล่นกับ เอ ไอ เอออย่าอย่าไปใช้กับคน <laughs> ดูไม่ใช่กับคนหรอกแพ้ก็ไม่ซีเรียสครับผมแพ้ก็เล่นใหม่เองใช่ไหมเออมัน เราต้องมีแพ้มีชนะครับผมทุกคนมันก็มีบ้างที่เราต้องคำนวณพลาดแล้วก็เสี่ยงต่อการแพ้นะครับผม แต่เมื่อกี้ไม่คำนวณพลาดเลยนะโอ้โหหนึ่งต่อสามไม่ไหวจริงๆฮะ แล้วล็อกไว้ครับผมโอ้โหตัวแพ้ท่าอีกแล้วเหรอ โอ้โหแล้วเขาได้ตีก่อนด้วยทุกคน เขาได้ตีก่อนด้วยอ่ะ โอ้โหตบเลย จุกเสียดแน่นครับผม ตูยังไม่ทันมีแต้มเลย โอชิปแล้วนี่จะแพ้สองรอบก็ยังไงอยู่นะปะมี่นะ <laughs> รอบนี้คิดว่าไม่น่าจะแพ้แค่คิดนะ เอาวะ เออตบสองโอเค โอ้โหตึงมืออยู่ครับผม พี วี พี ช่วงนี้ฮะบอกเลยว่าตึงแน่นอน และทุกคนดูดิ รอบหน้าเขามีสามแต้มแล้วว่ะ โหทำไมมัน ตึงจังวะสามอ่ะ แล้วแต้มไปอยู่ฝั่งเขาแล้วพี่งงด้วยแบบเนี้ยฟึบเรียบร้อยทำดีแล้วลูกพ่อบาละครับผมแม็กกี้เซราท็อปมาแล้วปามี่อย่าแพ้สองรอบติด พี วี พี กับ เอ ไอ แพ้ได้อย่าไปแพ้กับ <laughs> อย่าไปแพ้กับคนสองรอบติด พี่ว่าได้อยู่ไป นอนบักเรียบร้อยเบดีและถึงคิวของเขาแล้วครับผมออสตาโปมาแล้วนี่ตัวห้ามใช้การ์ดด้วยเป็นไงล่ะ หู damage เยอะนะเนี่ย damage ออสตาโปเยอะมากเลยนะฮะทุกคน มันจะไปมันจะไปลำบาก Metrialong นะเนี่ยถ้าพี่เอาไว้อย่างเงี้ย เอาเราเลือกเปลี่ยนตัวด้วยโอ้โห มาครับผมทลายก่อด้วย damage อ่ะตัวอ่ะตัวบล็อกตัวบล็อกโอเคตัวบล็อกต่อ เขาเลือกเก็บอีกแล้วครับผม มีแววว่าตูจะแพ้สองรอบติดเลยเหรอวะถามจริงๆปามี่ โอ้ยตึงมากครับผม พี วี พี ช่วงนี้ ห้ามา ขอห้าได้ห้าขอห้าได้ห้าเน้นๆ แล้วออสซาโปอีกโอ้โห โอเคครับผมตบห้าครับผม เรียบร้อยทำดีแล้วโอ้โหแพ็กกี้เซราดอฟมาแล้วครับผมหนึ่งคิวของเขาอีกแล้ว Metrialong มาแล้วเปิด berserk เปิด berserk ใส่ด้วยเป็นไงเรา damage เยอะนักเหรอสไปโนชาชูคัส damage จะเยอะนักเหรอ อือหือ ไม่ได้เลยครับผมต้องการสามไปนอนบักเรียบร้อยบีดีจิ๋วแต่แจ๋วเว้ย และมาครับผมออสซาโปมาแล้ว คำนวณดีๆก่อน เรียบเรียบร้อยครับผมแบบนี้ โอเคไม่แพ้สองรอบติดก็ดีแล้วปามี่ไป นอนว้ากระโดดย่ำเรียบร้อย โอเคก็จบไปในรอบท้ายครับผม สวยงามครับผม คือได้ให้พี่แบบว่ารีอีกรอบนะผมมันใช้เงินเขียวสองร้อยเนาะซึ่งเงินพี่หมดแล้วครับผมทุกคนขอแค่สองแมตช์แล้วกันนะผมก็เป็นแพ้หนึ่งชนะหนึ่งไปครับผม ปึ๊บโอ้โห สวยงามได้ ดี เอ็น เอ แดงรอบแรกที่แพ้เนี่ยคือหูหนักจริงครับผม ตึมตำตึมตำฮะแล้วเอาไปไหนวะ <laughs> ตูนึกว่าม่วงวิบวับเปิดมาอยู่ตรงนั้นเอาล่ะผมทุกคนวันนี้ก็จบไปครับผมสำหรับการรีวิวเจ้า Metrialong ครับผมโอ้โหนี่เลยและตอนนี้ครับผมทุกคนที่พี่ทำขึ้นมาเนี่ยก็เพราะว่าพี่จะไปแลกในเรือใหญ่ครับผมซึ่งใครยังไม่ได้แลกนะผมเจ้าเอดาโฟซอรัสนะผมเหลือเวลาแค่หนึ่งวันเท่านั้นหนึ่งวันเท่านั้นครับผมก็จะครบแล้วนะผมพี่กำลังเหลือแค่โกโก้นะผมที่รอคิวอยู่ครับผมใครอยากแลกอย่าลืมรีบแลกนะครับผมยังไงสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนไปแล้วครับผมบ๊ายบายวู้เจอกันใหม่ครับผม